สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ติดตั้ง C-Channel นะตรงเสาหน้าบ้าน2จั่วข้างหน้านะครับ2จั่วข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ถ้าไปซื้อตัว C-Channel หน้า223นะครับ 22.3 มิลนะ ของ SCG นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เขาจะมีการ mark ตำแหน่งยิงยึดสกรูมาให้นะตรงนี้ ก็ยิงตามนี้ได้เลยหรือว่าตามเหล็กเนี่ยมันไม่พอก็ขยับได้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เขามีสกรูแถมมาให้ด้วยนะ นี่นะครับสกรูของเขา สกรูจะแถมมาให้ในการติดตั้งเลย เนี่ย2แพ็คนะ นี่นะฮะ เป็นสกรูเป็นหัว เบอร์10นะครับตรงนี้ สกรูจะมีปีกนะยาวประมาณ32มิลลิเมตรนะครับนี่ไอ้38นะครับ ยาว38นะ ตัวจะใหญ่ๆหน่อยนะครับเนี่ย อ้วนๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ คู่มือการติดตั้งนะครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการติดเนี่ยผมซื้อมาทั้งหมด8ท่อนนะ8ท่อนเนี่ย4แพ็คแพ็คละ2ท่อนนะครับมาผมได้ราคามาท่อนละ597 บาทนะ ต่อท่อนนะครับทั้งหมด8ท่อนนะครับ ผมได้ทำการติดเข้ากับตัวเสานี่นะ ตรงนี้นะครับ จะต้องทำการตัดเข้ามุมตรงนี้นะมุมตรงนี้นะหาร2นะ เดี๋ยวต้องหาระยะตรงนี้นะครับ องศาข้างหน้าผมเนี่ยมัน30องศานะแล้วก็ ตัดตรงนี้ไปเนี่ยมันคือจากเสาต้นนี้ลงมาจากตรงนี้นะครับคือ90องศานะก็เอา90บวกกับ30เป็น120นะครับเป็น120ละหาร2ก็เหลือ60องศาเพราะฉะนั้นมุมที่ต้องตัดตรงนี้ก็คือ60องศานะครับ ถ้าเกิดว่าองศาบ้านใครตรงนี้มัน20องศาก็ ลบตรงนี้นะครับ9บวกตรงนี้ไป90องศาแนวฉากตรงนี้นะ20องศาบวก90ก็เป็น110นะครับ110หาร2ก็เหลือ55องศาก็เป็น55องศาเนี่ยตัดตรงนี้ ตรงนี้55 องศานะครับ ก็ มันจะต้องมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดมุมนะครับ พวกไม้ protractor ไอแผ่นไอครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยในการขีดตัดข้างล่างนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมคำนวณมาแล้ว ก็คือผมต้องตัดที่ 60 องศานะ ตรงนู้นด้วย แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้กับมุมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ
ไม้ protractor ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว ปรับองศานะครับ ที่จะวัดตามองศา 60 องศานะครับ ก็จะนำมาขีดเลยนะครับ แล้วก็ ขีดทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังนะครับ เพื่อจะได้เห็นเส้นนะครับ จากนั้นก็จะใช้ตัวหินเจียนะครับ ตัดนะครับ ถ้าเกิดใครมีเลื่อยวงเดือนที่สามารถใส่ใบตัดปูนได้ก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเลื่อยวงเดือน 7 นิ้วเนี่ยมันจะ กว้างตัดทีเดียวจะขาดนะครับ การใช้หินเจียเนี่ยผมใส่ใบ 5 นิ้ว ตัดก็ต้องตัด 2 รอบนะ ทั้งตัดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็ยังไม่ค่อยขาดซะทีเดียวนะครับ ผมก็จะตัดแนวองศานี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำการเจาะรูนะครับ แล้วก็พีดิวรูนะครับ หลังจากเจาะรูเสร็จก็จะใช้หัวพีดิวนะครับ หัวพีดิวของผมก็จะเป็นไอตัวเจาะแผ่นกระเบื้องนะครับ เอามา ทำ taper รูเพื่อบานหัวรูให้กว้างขึ้นนะครับ ให้เท่ากับตัวหัวของสกรูนะครับ จะได้ฝังลงไปสนิทนะครับ เวลาโป๊เก็บนะครับ จากนั้นก็นำมาติดตั้งนะครับ ท่อนแรกเนี่ยผมจะติดตั้งกับเสาปูนนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้สกรูที่เขาแถมมาให้นะครับ เพราะว่าสกรูที่เขาแถมมาให้มันเป็นปลายสว่านก็เอาไว้เจาะเข้ากับเหล็กนะครับ อันนี้ผมก็ต้องใช้พุกนะครับ พุกเบอร์ 7นะครับ แล้วก็ สกรูเกลียวเนี่ย เบอร์ 8นะครับ แล้วก็ใช้ยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวของผมเนี่ยมันเสาผมมันกว้างนะครับ ผมจะใช้ยาวหน่อยขนาด 3 นิ้วเลย ส่วน ตัวนี้ก็จะยึดเข้ากับจันทันนะครับ ก็จะใช้ สกรูที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็น 38 ปลายสว่านมีปีกนะครับ ตรงนี้ผมได้เชื่อมเหล็กเพิ่มความกว้างของจันทันแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ย เชื่อมเหล็กมารอรับไว้ละเพื่อจะได้ยิงกว้างๆขึ้นนะครับ จากนั้นก็ทำลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ ทั้งจั่วสองฝั่งเลย ตรงบริเวณที่เป็นรอยต่อกันนะครับ ให้เว้นแก็บนะครับ เว้นแก็บ 3 มิลถึง 5 มิลนะครับ สาเหตุที่ต้องเว้นแก็บก็เพราะว่าไอตัววัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวนี้นะครับ หรือว่าทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระแนงอะไรต่างๆนะครับ ไม้ฝาระแนงต่างๆเนี่ย เมื่อมีการชนกันจะต้องเว้นแก็บนะครับ อย่างน้อย 3 มิลนะครับ เพราะว่าเวลามันร้อนเย็นเนี่ยมันสามารถยืดหดตัวได้นะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยก็หดตัว เวลาโดนฝนเนี่ยก็ พองตัวยืดตัวออกมานะครับ เพราะถ้าเกิดไม่เว้นแก็บเนี่ยมันจะชนกันและจะเกิดรอยร้าวบริเวณที่เป็นรอยต่อได้นะครับ ก็ให้ทำการ เว้นแก็บไว้นะครับ แล้วก็ ยาด้วยวัสดุโป๊หรือว่ากาว PU ต่างๆนะครับ
ให้ดูนะครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็นี่นะครับ พวกรูสกรูเนี่ยก็จะผมจะใช้ตัวเป็น PU โป๊นะ ในโป๊รอบแรกก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมันยุบก็เติมให้เต็มนะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวทำสีนะครับ อันนี้เป็นรอยต่อนะอันนี้ค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับ รอยต่อมันต้องเว้นแก็บนะครับ อย่างน้อย3 มิลนะครับ อันนี้ผมมันเป็น ลักษณะแบบ มุมมันไม่ได้กันก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ก็ต้องเว้นไว้อย่างน้อย3 มิลนะครับ ก็ป้ามนี่แล้วเก็บนะครับด้วย PU นะครับ ก็ติดกระดาษกาวแล้วก็เก็บเอานะครับ
ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
ส่วนบริเวณด้านหลัง C-Channel ที่ชนกับแผ่นหลังคาก็จะเก็บด้วย PU เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ